สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามช่องสาวลาวสวรรค์เนาะ ตั้งแต่หนึ่งคนจนมาฮอด 80,000 คนเนาะพี่น้อง หรือว่า 80,000 Subscribe หั้นแหละ มื้อนี้ข้อยก็ดีใจหลายๆ แต่ยังบ่ได้ฉลองหยังเนาะพี่น้อง <laughs> ยังบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมาเลี้ยงอันคนในเฮือนเนาะ แต่มื้อนี้เฮาก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ แหละ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนก็คือสิบ่มาฮอด 80,000 Subscribe เนาะ มื้อนี้ก็ดีใจหลายๆ พี่น้อง เริ่มต้นจากศูนย์เนาะ เผื่อสิฮอดมานี่ก็ โอ้ ผ่านอุปสรรคหลายอย่าง เผื่อสิฮอด โอ้ ก็เฮิงพอสมควรพี่น้อง เกือบ 2 ปีเนาะ ปีกว่าแล้วที่เฮาเฮ็ดมานี่ก็ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีใจหลาย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ หั้นแหละเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็มื้อนี้เฮาก็สิมาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ว่าอยู่ไสก็ตามเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ ไปเหนือลงใต้ก็ให้เดินทางปลอดภัย ไปไสมาไสก็ได้ฮับแต่เงินได้ฮับแต่ทองเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนหั้นแหละ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความสบายในปีใหม่นี้เนาะ ร่ำรวยสุผู้สุคนเนาะ ขอปลอดโรคปลอดภัย หรือว่าจะไปเที่ยวไสก็ขอให้มีความสุขตลอดไปแหละเนาะ ตลอดปีใหม่นี่แหละ ใกล้สิฮอดนี่แหละ แล้วก็มื้อนี้ก็จักสิว่าหยังพี่น้อง ดีใจ ดีใจ เพื่อสิแต่ละคนเพื่อสิมานะกะเนาะ เพื่อสิเพิ่มขึ้นแต่ละคนแต่ละคนก็ โอ้ ใช้เวลาเฮิงพอสมควร แต่ก็ขอบคุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งหลายๆ แหละ เพราะว่า <laughs> ก็เป็นแบบว่า ถึงว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปแบบบ่มีสาระหรือว่าอิหยังแหน่กะ พ่อแม่พี่น้องก็มาให้กำลังใจตลอดตลอดมาเนาะ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆ จนมาฮอดมื้อนี้ฮอด 80,000 Subscribe กะขอให้พ่อแม่พี่น้องกะเบิ่ง ให้เบิ่งชมนำกันเนาะ ตลอดไปหั้นแหละ ให้กำลังใจช่องสาวลาวสวรรค์ตลอดตลอดไปเนาะพี่น้อง ให้ฮอดแสนซับไวๆ เนาะ กะขอบบุญขอบคุณหลายๆ มื้อนี้เฮากะเป็นบรรยากาศยามตอนแลงเนาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงเขียดทรายใส่ผักดังขม หรือว่าผักอันหยัง ผักตีนหุ่งนี่แหละพี่น้อง แล้วก็สิปิ้งหมูพร้อมเนาะ ซื้อหมูมากินมื้อนี้ แต่เฮายังบ่ได้ฉลองหยังนะพี่น้อง สิเฮ็ดเมนูส่ำนี้ก่อนมื้อนี้เนาะ เอามื้อใหม่พู้นแหละ ปีใหม่พู้นแหละ จังสิอันฉลอง 80,000 Subscribe พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมเมนูแลงนำกันเนาะมื้อนี้ ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ไปเบิ่งไปชมกันเลย เมนูแลงแกงเขียดเฮาเนาะมื้อนี้ ไปพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหม้อต้มน้ำเฮา มันก็เดือดแฮงพอสมควรแหละเนาะพี่น้อง เดือดบุดบุดบุดเลย ใส่ข้าวเบือกับหมากพริกตำลงไป นี่ บ่แม่นเมนูสลองเด้อพี่น้องนี่เมนูเห็ดกินแรงซื่อๆต่อไปก็เป็นเมนูนี่ เป็นอันเขียดเนาะชื่อว่าเป็นเมนูดีใจแห้งว่าวผิดๆถึกๆพี่น้องเอ้ย นี่เขียดเขาก็ใส่ลงไป อันนี้เขียดเขาลวกแล้วเนาะ สุกแล้ว ใส่ลงไปเลย เฮากับแกงบัวลายดอกหัวกินน้อยคนเนาะ แกงบัวลายบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงเครื่องก่อนแล้วเฮาจึงใส่ผักลงทีหลังเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ เขียดเฮาก็นี่เนาะ เปื่อยคักเลยปะคือสิเผ็ดเนาะพี่น้อง เป็นนัวเด้อนี่เด้อ เป็นนัว ไปผูกกันเนาะผูกเป็นนัวก็ได้ ใส่ปลาแดกพี่น้องเขายังไม่ใส่เกลือเนาะยามันเค็ม พอ พอบุบุปลาแดกนี่ ต่อไปเราก็จะใส่ผักเลย อันนี้เป็น ผักฮอนแฮนและผักด่างคมแล้วก็ต้นหอมเนาะหรือว่าผักบัวฮะแหละ แล้วก็ใส่ลงไปเลย พี่น้องเอ้ย มันนี่ก็หยิกหัวมันลงเนาะหัวผักเด้อพี่น้องแม่นหัวอย่างอื่นเด้อ เดี๋ยวเขาก็จะชิมมึงรสชาติมันว่าเป็นอะไรขาดอีหยัง หรือว่าพอแล้วบ่ ถ้าใส่ผักลงไปเลยขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ใส่ผักอันนี้เนาะ ดอกแมงลักใบแมงลักหมากมันอะไรพี่น้องเอ้ย เขาก็สิมาชิมรสชาติก่อน หอมกุ้มๆแกงพอเจาะ <coughs> แซ่บเกิน มันเผ็ด แซ่บแล้วเนาะแต่เผ็ดพี่น้อง บ้านนี้พอเราได้บีนี่เขาก็สิมาปิ้ง ปิ้งหมูอุดๆกันเลยเนาะวันนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น ปิ้งเนื้อหมูเนาะพี่น้อง ปิ้งโบราณดอก เพราะว่ากินของกินบ่ค่อยนะปะได มันเป็นช่วงช่วงกินหลายก็กินหลายช่วงกินหน่อยกินหน่อย เขากำลังปิ้งอยู่เนาะใส่ไม่ปิ้งมันเนาะสมสื่อหมูอะไรนี่ ชวดชวดเลย สิชุกง่ายอยู่บ่ นาลุนปุ่นอยู่ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งมาตอนมันชุกเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่อมเขียดเนาะพี่น้องอ่อมเขียดชายอะไรเนาะ อันนี้ก็สิเป็น เนื้อหมูเฮาก็สีดำๆเนี่ยโอ้บ่ได้ดำบ่ได้สีดำๆเลยตั้งมันดำมาลีแล้วนี่ ก็มีเท่านี้แหละอาหารแรงมื้อนี้เนาะนี่ อ่อมเขียดเขียดก็มันมันเลยพี่น้องเป็นมันมันเยื่อมๆเลย มาพี่น้องกินข้าวแรงนำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าวกันเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาเนี่ย
มาเด้อพ่อแม่กิน
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงเบิ่งละครไปนำ
เพิ่นบ่ให้เจ้า
ไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้อง น้องแพนชาวลาว สื่อช่อง มันหยาไม่ได้ดีนะ เออ กระบอกก็อยากกินนั่น สุกี้จะเหิงเลย
เอามาเป็นผักไก่ เนี่ย มันก็ยังว่าของเมี่ยง
ของเมี่ยง
บ่แยะบ่เขียดน้อย
บ่แยะเบ็ด กินบ่แยะ เราขี่มันออกมาเลย
ไว้ยังไง
เขาเย็นนะวะ เย็น นี่ข้าวฮ้อน
ลงมาเถอะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เอาอยู่
เฮ็ดเมนูจำเปะจำเปะโลด
มีครับ มีหมากเล่นอยู่ข้างอยู่ แก ไม่อย่างเงี้ยเออ
ไม่หนึ่งวะ
มันบ่เบิดเลย ค้างไว้
สาวผ่อนกับบ่าวจอนนอนนาเนาะพี่น้องเนาะ
ครบบ่บวง
เอาบ่
ไม่ได้ยังบ่สด
เอาไปสิกิน
เป็นน้ำมันฮ้อน หอมมันฮ้อน ถ้าผ่อนนะโอ้ย น้ำมันฮ้อนเลย จ้ำกับข้าวเลย ให้โหดตัวน่ะ เรื่องหยังแถว
อาจารย์หัว
ใส่ใบกะเพรานำมา ใส่ถุงยาว
แล้วบ่วงเลย ชดแต่น้ำ
อืมมันยังหัดเนาะ ก็มีอยู่
มามา เอาหอน
กินข้าวเห็ดเนาะ ต้องหลากหลายนี่ เรียนคุณใหญ่ไง
ผักหอนแห้งนะแกงจะเขียดแซ่บหอมจ้ะ
เออ ฮ้อนเผ็ด
แต่มันแก่เบิดเลยแล้ววะแถวนาก็บ่เห็นเนาะ
อย่างเงี้ย
นี่นั่งนอนใช่ไหม
มันนี่
นอนนี่ โอ้ผมได้ใส่เฮือนนะอยู่เฮือนนะ
มันก็ต้องห่วง
คืนเราเห็นปะ
นอนคืนสองคืนเลย
คืนอื่นแล้ว ไปแล้วไปแล้วเด็ก น้องดูเล่นแมลงไป
จ้า
อืม
บอก
อื่นเลยมาก
เขาทำไปมา ที่มาของมึง บ่วงห่อ
พริกเป็นลูกแพ้วค่ะ เนี่ยแบบ
จ้า
ใส่เช้าค่ะพี่ค่ะ นี่ปากก็คือแต่น้ำมัน
มันกินได้ มันหยาบมันกินได้
บ้วนเอา
มือเจ็บที่เฮือน ตอนเนี้ย
มันเป็น ตกมันเพิ่งเข้า
มุกกินมื้ออื่น
ครั้งกินออกก่อน
เข้า
นักเอาสุ่มผักหน่อมา
คนตาแพ้ชื่อไม่ใช่ไง
โอ้ย
กินข้าวแล้วก็เบิ่งละครไปนำเนาะ ชื่อมาใช่กันก็โซ่ผักบาทหนึ่งเห็นทีบแล้ว
ไม่ปากบ่
ได้เด้อ
อีแก่
อยู่แล้วนี่นะ
ลองไปซีผมบางก่อน
มื่อนี้ใครเนี่ยน้องพี่น้องอากาศ ธรรมดา
พอดีอยู่แล้วนะ
พอดี บ่หนาว
บ่ลมอีกเนาะ
บ่ฮ้อนบ่ลม มือตะเก้าหามีผู้ลางคนเช็ดน้ำไว้อยู่ได้
ยกไผ่
แล้วใครเนาะ
เจ้าแล้ว
ผู้อยู่ทั้งขอบเบิดสอง
มึงเอาอะไรบ่ต้องเอา หาไปยังเลย
ลงไหม โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็อิ่มแล้วแหละเนาะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สกูทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดตลอดเนาะจนช่องสาราสวรรค์มาฮอด 80,000 Subscribe ก็ดีใจหลายหลายปีใหม่เนี่ยขอให้สุขุทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญหายโรคหายภัยเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขุทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง